สวัสดีครับ อยู่กับช่อง First Game Channel อยู่กับเกม Beat GBA อยู่กับ part ที่ 22 นะครับ โอเค ต่อไปก็จะเดินทางนะครับ เอ้า ผมลืมไป ผมคงต้องใช้ เจ้านี่แล้วนะครับ เดินทางไปเมือง เซฟก่อนนะครับ สักครู่หนึ่งนะ ไปทางนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเจอกับด็อกเตอร์คิกับ นางเอกนะครับ ไม่รู้ใช่เปล่าไม่รู้ สวย ก็จะขึ้นเครื่องบินไป ภูมิภาค ใหม่เลยนะครับ ถึงเมืองใหม่แล้ว โอ้ เมืองน่าจะเป็นเมืองของ ภาคไอ้นั่นนะ เจน2นะครับ คงประมาณนั้นแหละครับ นี่ครับเจน2คือมันก็จะมีด็อกเตอร์เจน2นะครับ ก็จะมีพวก ไอ้ ธาตุน้ำธาตุพืชอะไรอย่างเงี้ยครับเฮ้ยปีจอร์ดนี่ว่า จับได้ไหม จับยากนะ ปีเกิล ของเรา จับได้ละ นี่ครับ นี่ นี่ก็เมืองใหม่ของเรานะครับ ได้อะไรมาได้ ก็จะสำรวจบ้านหลังนี้สักครู่นะครับ เอากดนอนไม่ได้ ก็เป็นบ้านหลังนี้ก็มีเพื่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอก มันดูเหมือนไม่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันเป็น J2 แน่นอนนะครับ 100% ที่เราเคยรู้จักกันนะครับ นี่ไงว่าแล้วนะครับ เอ้า นี่ไงผู้หญิงผมเขียว เฮ้ย นั่นมันไอ้นี่จากเจน2นี่หว่า ที่มันชอบขโมยอ่ะ โปเกมอนอ่ะ หัวขโมยอ่ะ มันเรียกว่าผู้แข่งก็ได้นะ ไอ้เจน2อ่ะ ไอ้เนี่ย มันชอบขโมยโปเกมอนนะครับ ก็จำได้นะ จริงๆผมเคยเล่นอยู่แหละ เจน2อ่ะ ต้องไปรับโปเกมอนมานะครับ สักครู่นะ เอาตายละ ผมต้องเอาออกสักครู่ไหมเนี่ย เอาไฟล์ไม่ได้ซะด้วย หมายความว่ายังไงวะทุกคน คือต้องขออนุญาตฉีดดีเฟลสักครู่นะ เพราะว่าเรา เดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ เอาเวรละทุกคน เราต้องเอาออกสักครู่นะครับ เพราะว่า เจน2กระจอกเกิน <laughs> ไม่ใช่นะครับ <laughs> ไหนไม่รู้ อ๋อ ด็อกเตอร์อยู่นี่ นี่ครับทุกคน เขาอยู่นี่นะครับ เห็นปะ ด็อกเตอร์ก็จะ ให้เราเลือกโปเกมอนนะครับ แต่ว่าเราเลือก ธาตุน้ำก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามี เลือกธาตุไหนดีวะทุกคน ธาตุน้ำก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีธาตุน้ำเท่าไหร่ เซฟเลยก็ได้นะครับ นี่ ผมจะเลือกธาตุน้ำนะครับ สวย ก็ได้ ฮิโนเอ้ยได้เจ้านี่มาแล้วนะครับธาตุน้ำ คุ้มเลย เจ๋งเลย ขออนุญาตฉีดรีเฟอร์ดีกว่าทุกคนจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ไม่เสียเวลาจนเกินไปเอ้ย โอ้ my god นี่ตายไปซะ โอ้ย มาลุยเลยแล้วกันนะครับทุกคนไม่รอช้าต่อ ได้อะไรอะรองเท้าเหรอ ไม่รู้คืออะไรไม่รู้ รองเท้าเหรอครับ ไม่เห็นมีอะไรเลย ว่ารองเท้า เอาละ เฟรมบิส เฮ้ยนี่ เอ้าเซิร์ฟไม่ได้ซะงั้นโอ้ ขอใช้เซิร์ฟ เลยดีไหมนะโอเค เซิร์ฟเลยก็ได้นะครับ มันเซิร์ฟไม่ได้ซะงั้นนะครับขออภัยนะครับ โอเค ที่นี่ที่ไหนครับเฮ้ย ได้ไข่เหรอเฮ้ย ทุกคนได้ไข่มานะครับ เจ๋งเลย พ่นไฟเป็นไรกัน นี่พ่นไฟเป็นไรกันพ่นไฟเป็นไรกัน เฮ้อ โอ้เจอตัวตึงว่ะ นี่อุ้ยเฮ้ยเจน5มาว่ะเฮ้ยเจน5มาไงวะ คน จับได้ป่าวะสเปียร์เหรอเฮ้ย จับยากจังฮัลโหล ไม่จับดีกว่าวะเหี้ยสเปียร์ กากเกินบางที อุ้ย ถ้ำมันมีอะไรไหมเนี่ยฮัลโหล เซิร์ฟได้ด้วยว่ะ เฮ้ยเอาทางตันซะงั้น อุ้ยเอา ขออนุญาตนะครับทุกคนเผื่ออาจจะเจออะไร เฮ้ย เฟรมบิท ลาวาภูมิ เอา ตายซะ ผมโผล่มาทางไหนวะเนี่ยฮัลโหล เฮ้ย โผล่มาจากไหน อ๋อโผล่มาทางเดิมนะครับ สักครู่นะครับน้อง อุ้ยเร็วเกินไปละ ไปต่อไปต่อไปต่อ ครับ ถึงเมืองใหม่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้องจบ part นี้ไว้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับ